เตรียมกลับมาอีกครั้งสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของนักร้องรุ่นใหญ่โป้โยคีเพย์บอยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้คอนเสิร์ตถูกเลื่อนออกไปถึง สอง ครั้งนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงเจ้าตัวเนี่ยเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของแฟนเพลง หวั่นจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ค่ะ แต่เจ้าตัวยืนยันนะคะว่าคอนเสิร์ตยังมีอยู่ แล้วก็จะถูกจัดขึ้นในช่วงกลางปีหน้า อยากจะให้แฟนๆนั้นอดใจรอ รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แบบพิเศษให้แฟนเพลงอย่างแน่นอนค่ะ
อืมไม่พลาดอยู่แล้วค่ะ
การเปิดประเทศมันก็มันก็มีในส่วนทั้งส่วนดีและก็ส่วนที่เราต้องต้องระวังกันนะฮะเนื่องจากว่าเราเราเปิดรับเอานักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น คนในบ้านเรากันเองเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า มันมันยังมีมันยังมีไอ้ตัวไอ้เจ้าโควิดนี้อยู่นะครับและแถมมันมีสายพันธุ์ใหม่ๆด้วยเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองต้องไม่ลดลงนะแล้วก็ระวังให้มากขึ้นก็จะช่วยตัวคุณเองและคนรอบข้างคุณได้ด้วยมันไม่ใช่แค่นักดนตรีอย่างเดียวแม้แต่ซัพพลายเออร์แม้แต่หลายๆคนนะฮะ รวมถึงคอนเสิร์ตผมด้วย คอนเสิร์ตผมนี่เลื่อนสองครั้งนะครับ สองครั้งอีกห้าวันจะเล่นแล้วเราตัดสินใจเลื่อนอีกทีเพราะว่าเรากลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์แล้วแบบค่อนข้างใหญ่เพราะว่าจำนวนคนที่มามามาชมมันมันหลายพันคนเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเอาความปลอดภัยของทุกคนก่อนดีกว่าตอนนี้เรามีการวาง ระยะเวลาที่จะจัดไว้คร่าวๆคือน่าจะเป็นช่วงประมาณกลางปีหน้าช่วงประมาณพฤษภานะครับหวังใจไว้ว่าจะไม่มีการเลื่อนอีก นะครับแต่ขอความเข้าใจจากทุกคนด้วยนะครับว่าเรามีความจำเป็นจริงๆเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ เราเราอยากจะเล่นให้ทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเราตั้งใจทำให้ทุกคนอยู่แล้วอดใจรอด้วยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจไปกับเรา เจอกันเมื่อไหร่ไปสนุกกันให้เต็มที่ครับคอนเสิร์ตโยคีเพย์บอย Reborn คอนเสิร์ตครับผมสิ่งที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้มันมีอยู่นะครับเตรียมไว้เยอะด้วยแต่พอ เลื่อนสองทีเนี่ยผมคิดว่าก็เล่นเนี่ยกันตายไปข้างนะฮะ
คือเล่นจากที่แบบอดเล่นมาหลายเดือนหลายเป็นปีนะพี่เนาะ
ผมผมแน่นอนครับต้องเต็มที่มากๆสิ่งที่คุณอยากจะดูอยากจะเห็นผมจะพยายามให้มันเกิดขึ้นในวันนั้นให้ได้คอนเสิร์ตนี้นะครับตั้งใจทำจริงๆนะครับตั้งใจทำจริงแม้มันจะเลื่อนสองครั้งผมไม่นึกจริงๆว่ามันจะเป็นมหากาพย์ได้ขนาดนี้แต่ขอบอกไว้เลยว่าวันที่เรามาเจอกันมันต้องเกิดสิ่งพิเศษขึ้นแน่นอนอดทนไปกับเราด้วยนะครับขอบคุณครับ